คดีโชคดีตาเซมา
ตาเซ ตาจันเยมี
ค่ะ
จะมาบ่อยอยู่
อืม
อุ้ยอร่อย
จ้ะ
อร่อยไหมตา ไม่ไปเลี้ยงที่นู่นก็มาที่นี่เนาะ
อร่อยหวานเจี๊ยบเลย ร้อนท้องวาบเลยเนาะ
ของตาเซ
ข้างบนก็สองหาง ข้างล่างก็สองหาง
ของตาเซสารหลักกิโลเนาะ
เป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยววันที่วันที่สอง สองทับห้า แปด
สอง
ห้าหกแปด เดี๋ยวเขียนชื่อ อาเซ นั่นแหละ โค้งสุดท้ายเลยเขียนโค้งสุดท้ายบนล่าง
ตาเซหลักกิโล โค้งมาโค้งสุดท้าย
ใช่บนล่าง
โค้งสุดท้ายบนล่าง ตาเซแห่งศาลหลักกิโล เก้าศูนย์แปด ห้าสี่สี่
โอ้ล่างเอาตรงไหนดี
เนี่ยนะตรงนั้นแหละ เขียนล่างไว้นิด
ล่างสามเจ็ด
ตรงไหนอีกตัวลูก
บนนี้ก็ได้ตรงนี้กันตรงนี้
เดี๋ยวเขาไม่รู้เนาะ
รู้รู้อยู่
โบอยู่จะตา
แล้วก็เขียนรอลิงไว้นิดนึง
แปดสาม
อ่าแค่นั้นแหละ
อืม
ซื้อนะ
เจ็ดสาม
คือตัวไหนมั่นใจวงเลยอ่ะ
สามเจ็ด แปดสาม
อ่าปู่มั่นใจตัวไหนปู่วงเลยค่ะ
วงเลย วงเลย
อ่า ปู่มั่นใจแปดสามล่างนะคะท่านผู้ชม
เอาแล้ว
มันมีตัวกันตัวลูกได้ไหมลูก
ได้
ตัวกันนะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
นี่ตัวกันลูกสามเจ็ดแปดหนึ่งลูกของตาลูก ตาวงแปดสามนะล่างลูกนะ
แปดสามสามเจ็ดแปดหนึ่ง
บนนี่ซื้อให้ดีนะลูกนะ แปดศูนย์
บน เก้าศูนย์แปด
นางน้อยซื้อนะนะแปดศูนย์แปดหนึ่งเนี่ยซื้อให้ดีนะ ตัวเนี้ย หนึ่งซื้อ ศูนย์แปดหนึ่งแปดเนี่ยซื้อให้ดีนะบน
ครับ
ตาว่ายังไงก็มาหน้าหาเนี่ยเนี่ย
เก้าศูนย์แปด
แปดศูนย์แปดหาง
ข้างบน
เนี่ย
เม็ดเดียวเลยหางเดียวเลย
หางเดียวลูก
เก้าศูนย์แปด ห้าสี่สี่
ล่าง ล่างเน้นแปดสาม
วงเลยลุงเนาะ
ค่ะวงเลยค่ะปู่วงเลยค่ะ
เอาวงเลยวงเลย
เนี่ย
ครับ
อ่ะ
เก้าศูนย์แปด
ซื้อให้ดีลูก หนึ่งก็ศูนย์แทนกันลูกนะ
คือหนึ่งแปดศูนย์แปด
ค่ะ
ใช่เลขล่างนี่ ตาให้หางเดียวลูกแปดสามกันสามเจ็ดแปดหนึ่งถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อลูก
ครับ
งวดที่แล้วมันออกแปดห้า แต่ตัวนี้ต้องกลับหน่อยลูกนะ
ตัวแปดสาม
ครับครับ
แปดสามสามแปด
เน้น ค่ะแปดสามสามแปด
ดีไม่ดีมาอีก ถ้าไม่มาดีไม่ดี
ส่วนบน
ตาก็จะมาแปด ห้าแปดด้วยที่หวดเนี้ย ห้าแปดจะขึ้นบนแล้วก็โดดลงล่าง ของตานะ
ของตาเซ
โอ้เนี่ยมาให้ลูกหลานวันนี้เลี้ยงตะปู
ค่ะ สาธุสาธุจะโปะ
ทางล่างนี่บอกไปให้เรียกตามา นี่ลูก ตามาบ้านของคนลูกเขาเลี้ยงตะปูวันนี้ตามาบอกลูกหลานเนาะ
ค่ะ
ตาเซ วันที่สองเดือนห้าหกแปด โค้งสุดท้ายเก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์แปดกับห้าสี่สี่ เลขล่าง สามเจ็ดแปดหนึ่งแปดสาม ตาวงให้แปดสาม ถ้าสามเจ็ดกับแปดหนึ่งนี่ไม่รักก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ถ้าใครรักก็หยอดไว้สักตัวละบาทก็ได้
ครับ
ค่ะ สาธุจะโปสาธุจ้ะ
ตัวเนี้ย กลับเลยนะ
แปดสาม
หลาน แปดสามสามแปดเนี่ย
ปู่มั่นใจใช่ไหมตัวนี้
ทั้งไหนทั้งไหนก็ไม่เคยให้น้อยอย่างนี้มีสักสิบหางเก้าหาง
ค่ะ ส่วนสามตัวบนปู่เน้นไปที่เก้าศูนย์แปด
มีจะเยอะ
ปู่บอกหนึ่งกับศูนย์แทนกันได้นะคะแปดศูนย์แปดหนึ่งจ้ะ
ถ้าถูก เดี๋ยวตาจะมาให้ดูเลย ถ้าถูกหาเพลงโคราชมาเล่นให้เขานะ
ได้ได้ได้
มาฉลองที่นี่
จ้ะสาธุจะปู่
สื่อสารกับตานี่ไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
สื่อสารหมดแล้ว
เพราะเมื่อวานเนี่ยผมทะแม่งทะแม่งอยู่
ในบ้านนี่ก็สื่อสารหมด
เพราะว่าตะเคียนที่อยู่ฝั่งนู้นอ่ะไม่เคยมาเลย อยู่นู่นอ่ะนครชัยศรีอ่ะมาบอกว่า
เขาให้ไว้ตัวไหนล่อตะเคียน
ถ้าเห็นเลขสามแปดหรือแปดสามอะไรว่าถ้ามันมาตรงกันก็ใส่ไปเลย สั่งไว้แค่
ไหน
อ๋อ
นี้
ล่อลูก
อ๋อ ตะเคียนมาสั่งปู่ไว้
อ่าเพราะว่า
สั่งปู่ตา
ปูเนี่ย สั่งปูเนี่ยอาจจะไม่ได้
จ้ะ
แต่ว่างวดหลังมันอาจไม่แน่ไม่รู้เขาพูดอย่างนี้เนาะพูดเป็นไหนๆมาเมื่อวาน
จ้ะ
ไหนล่อของตะเคียน
จ้ะ
นี่ตะเคียน ตะเคียนอยู่นั่นนี่ขอให้น้อยเดี๋ยวมันจะมาโค้งสุดท้ายของมันวันนี้ นั่นแหละเขียน นี่
นี่ใช่ไหม เขาให้อะไรเนาะเนี่ย
อันนี้ เขียน
เขาให้ห้าหนึ่งสี่เจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
อันนี้ของตะเคียน
ตะเคียนที่อยู่
ตะเคียนทอง
วัดหลวงพ่อเปิ่นเนาะลูกเนาะ
อ๋อ อันนี้
เก้าห้าเจ็ดที่งวดโน้นให้เก้าห้ามาออกหวยดาว
จ้ะ
งวดแรกให้ เจ็ด หกแปดมาที่ล่างถูกกัน
ตะเคียนที่ที่วัด
วัดหลวงพ่อเปิ่น
อ๋อ ที่วัดหลวงพ่อเปิ่น
ให้ ให้เก้าห้าเจ็ดกู
เก้าห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้า
กับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ตัดเล่นเก้าเก้าห้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด เลขล่างห้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่ง
อ๋อ เน้นไปที่สี่หนึ่ง
เขาไม่ได้วงเขาแต่ว่าเขาชอบตัวนั้นเขาไม่
นั่น อ๋อ ไม่ได้เน้นแต่เป็นตัวชอบ ตะเคียนที่วัดหลวงพ่อเปิ่นที่นครปฐมเนาะ
ครับ
เงียบจังเลยเนาะตาอยู่เนี่ย
ไหน เงียบไงล่ะ
ไม่มีคนเลย
ไอ้ยาไงอยู่น่ะ
มีแต่คนจุดธูปจุด ธูปจุดธูป จำไม่รู้นะหาถ้าตายถูก ตัวนี้อย่าลืมซื้อนะ
อ่า
มาบอกใหม่บอกใหม่
อ่า ปู่บอกใหม่ค่ะ
เนี่ยนะ อืมใช่ไหมไม่ใช่
นี่ตาเซ
ไม่
ตัวนี้อย่าลืมนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
เก้าศูนย์แปด
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าศูนย์แปด ศูนย์แทนหนึ่งได้จ้ะ ศูนย์หนึ่งแทนกันได้
แล้วก็ล่างตัวนี้อย่าลืม
ค่ะล่าง
แปดสาม
ตัวนี้
แปดสามสามแปดคือตัวเน้นของตา
อย่าลืม
ซื้อหลายบาทขนาดว่าถึงจะได้เพลงโคราช
นั่นแหละ
สิบบาทพิสัญญาอีกเอง
สิบบาทก็ไม่ได้แล้วเพียงโคราช
ซื้ออย่างลูกสาวลูกสาวช่วงนี้ยังขับเลย รัก
เจ็ดพันแปดพันตลาดนี้
พูดชุดใหญ่กับหมื่นกว่าโล
เดี๋ยวให้ลูกสาวถูกให้ลูกสาวหาคนเดียวก็ได้ ว่าลูกสาวช่วงสามตัวก็ยังหนักเลยนะ สองตัว
ลูกสาว ใหญ่ดีก็สั่งนี่ก็ร่วมได้เลย
ลูกสาวไม่ได้ออกตังค์ ก็ซื้อให้ลูกสาว ใครเห็นก็จะเอาแต่หวยกับลูกสาวแล้วเขาก็ซื้อให้
บอกมาบอกมาบอกให้อาจารย์
งวดเนี้ย เดี๋ยวให้เด็กน้อยมาบอกสักคงสุดท้ายนี่มันก็มาแล้วเนี่ย
คืนนั้นมาทุ่มสองทุ่ม
เช้ามันก็มา ประชานก็มายืนดูเขาเลี้ยงอยู่นะมันไม่กล้าเข้ามันก็เล่นอยู่ใต้ต้นไม้ นี่อยู่ในบ้านแล้วมั้ง อาตาจะไปก่อนลูกนะแค่นี้นะ
จ้าสาธุสาธุจ้าตา
ปังเนาะ
ขอให้มาสามตัวเด้อสองตัวสามตัวจ้าตาเซหลักกิโลจ้า
อืม
อ่าไปแล้วเนาะจ้ะตาเซไปแล้วจ้าท่านผู้ชม
เอาแหลมกินได้ที่นั่นดี